คุณแม่วันนี้คุณแม่ก็ไปค่ะ
โอ้ยไปด้วย
ใช่ใช่แบบไปเออแจกเออมีโรงทานอย่างเงี้ยค่ะ
เราที่บอกว่าหมอดูทักว่าปีนี้เบลจะมีแฟน
อ่ะรอดู <laughs> นี่มันเพิ่งต้นปี ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
เขาชุ่มฉ่ำไปแล้วอะ
อ่าค่ะ
เออ
สู้ๆนะครับ
เออ
<laughs> ค่ะเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่ะ
แล้วแล้วเราแต่เราแบบจะบอกว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่รู้เนาะแบบหมอดูทักอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันต้องเจอก่อนไงอ่า
แววไหมคะ
มีวี่แววไหมหรออืม ก็อาจจะมีลุ้นต้องรอดูค่ะ
แซวพี่จีบ้างนะพี่จีเขาแบบ
โอ้หวานอ่ะ
ผมผมชุ่มฉ่ำอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวพี่เจมส์ต้องช่วยหาให้
เป็น หรอครับ
<laughs>
พี่เบลจะมีแน่ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดไหมคะว่าเอ๊ะเป็นใครมาจากไหนหรือว่าตอนนี้มีคนเข้ามาอยู่แล้วคะ
คือเอ่อไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะแบบเป็นใครอะไรยังไงค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้มีใครอยู่แบบใน number one ไหมคะหรือว่า
Number one มี list มี list อย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่รู้ว่าต้องรอดูก่อนค่ะต้องรอดูก่อนอะไรนะอะไรนะอุ้ยเหรอคะ
อ่า
ครับ
คะจีว่าไงคะ
อยากรู้บ้างครับ ไม่เป็นไร ลองถามดูผมจะได้อยากฟังบ้างอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออ
สู้ๆครับ
เออ
พี่เจมส์คิดว่าแฟนในอนาคตของเบลล่าต้องเป็นคนยังไงคะ
สู้ๆ โอ้โห
อ่า ลองเดาค่ะน่ารักน่ารักคำถามคำถามเลย
เออ หรอครับ ผมไม่รู้เลยอ่ะ ไม่แบบ
คนดีไงคนดี
ใครที่จะเข้ากับฉัน
อ๋อ ผมรู้แล้ว
อ่า
เออยังไง
คนนี้จะเข้ากับคุณเบลได้นะครับ
อ่าต้อง
ค่ะ
มีไม่เยอะข้อ อันดับแรกคือต้องเป็นคนที่รักครอบครัว
เออ
เอ้
อ่
ยมา
อยู่กับ
า
แล้วมาแล้ว
ครอบครัวได้ แล้วก็อ่าสามารถอยู่กับอ่าอ่าคนรอบๆตัวของเบลได้
อ่า
อ่า
คุณแม่ได้
อ
แล้วก็เป็นคนืที่ไลฟ์สไตล์แบบค่อนข้างตรงกัน
ม อะไรรู้ปะเพิ่งดูรายการ <laughs> ที่เบลไปสัมภาษณ์แล้วก็อันนี้คือคำพูดของเบลค่ะ
ก่อนก่อนก่อนออกจากบ้านมางานนี้เพิ่งไปฟังมา
เออ
ทำกันบ้านมา
ศึกษาข้อมูลกันและกัน
เออทำกันบ้านมาค่ะ
หรือว่าเราเข้ากองแล้วค่อยไปสืบ
เดี๋ยวผมไปสืบให้ครับ
<laughs>
คุณเบลเขามีพิรุธไหมคะดูเขามีความรักไหมคะช่วง
ว้าย
ยังไม่รู้เลยครับ ผมกำลังรอจับพิรุธอยู่เนะครับ
เอ อ
แล้วแล้วมีไหมครับ
แม่
<laughs>
คุณแม่
ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะ